แกะกล่องอีกแล้วจ้า อันนี้เป็นของเจ้าร้านกระบองเพชร ร้านกระบองเพชร ดูว่านี่เราก็กรีดเรียบร้อยแล้วแหละ เขาแพ็คกันยังไง ก็ กระดาษ อุ้ยโอ้โหสะท้อนแสงเลย อันนี้ไม่ได้สั่ง แต่ได้ของแถม ได้เป็นของแถมมา นี่ เป็นหินโรยนะจ๊ะ เผื่อตกแต่งแหละ สงสัยใครที่ชอบตกแต่งอะไรพวกนี้เนาะ แต่เราไม่ค่อยได้แต่งหรอก ได้ <laughs> น่ารัก ตา ตา ตายาย ตายาย เออ ตากับยาย แมว แมว แมวโตกว่า แมวโตกว่ายาย ดูหน้า ดูหน้านาง อันนี้ก็ถามแม่ค้าแบบเหมือนกันว่า เออ แมวนี้ไม่มีตัวที่มันยิ้มยิ้มหน่อยเหรอ บอกว่ามี มีแต่หน้าบึ้งบึ้งอย่างนี้ทั้งนั้นเลยฮะ เออ แปลก แต่ที่เลือกตัวนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ ไอ้ม่อนเรามันชอบดูดหาง และตัวนี้แมวมันตวัด ตวัดหางมาข้างหน้าพอดี เออ เลิศค่ะ ก็เหมาะสม <laughs> ตลกดีนะ ได้ไหม ซูมใกล้ๆ ตึง <laughs> โคตรแบบ หน้าบึ้งเลย ตาจ๋ายายจ๋า เดี๋ยวไปเลี้ยงกระบองเพชรนะจ๊ะ โอเค อันนี้เป็น เล็กๆน้อยๆ ไป ดูน้องแทบจะดินหินไม่หลุดเลยอะ น้อยมากอะ ดูหน่อ ดูหน่อน้องสักก้อน ตัวนี้น่าจะสวยงามสวยนะ น่ารัก หน่อเยอะมาก ร้อยกว่าบาทมั้งอันนี้ เดี๋ยวเราใส่ให้แล้วกัน เราจำตอน เอฟ ไม่ค่อยได้ละ ไม่อยากจะจำ เดี๋ยวมันเยอะ โอเค ไปอันหนึ่งต้น รู้สึก น้องลูกกอล์ฟนี่จะมา เอฟ มาสองต้นนะเออ เออถังเงินรู้สึกจะสองต้น อืม อืม ดูใกล้ๆ แล้วมันเมมหน่อยนึงนะน้อง เพิ่งเดินทางมา แต่สังเกตว่าต้นไม้แม้แต่เข็มน้ำน้ำ แม้แต่น้ำเขายังไม่ช้ำไม่อะไรไม่ มีแค่เศษดินหินอย่างเงี้ยที่ติด เห็นไหมเนี่ย คือถ้าร้านที่ใส่ใจการแพ็คการห่อเนี่ย มาถึงลูกค้าเนี่ยวันเดียวก็ถึง แถมยังไง สภาพก็ดีด้วยนี่เอาจริงนี่ เอฟ ร้านนี้ไปกี่ต้นนะจำไม่ได้นะ เอฟ แล้วก็ค้างเอาไว้แม่ค้าน่ารักมากเลย เขาแบบเป็นเหมาอะ ส่งเหมานี่น่าจะลูกกอล์ฟหรือจำ เป็นเหมาเหมา คือคุณจะ เอฟ กี่ต้นก็ เอฟ ไป ยังไม่บอกยังไม่ปิดกล่องได้ด้วยนะ สมมติอ่ะรอบแรก เอฟ ทันแค่สองต้นอย่างเงี้ย เออขอส่องต่อได้ไหม ยังไม่ต้องปิดกล่องอย่างเงี้ยได้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เสียค่าส่งแค่ห้าสิบบาท เหมาเลยไม่เพิ่มต้นกี่ต้นสิบต้น เท่าที่รู้ <laughs> แต่ยังไม่เคย เอฟ ถึงสิบต้น หกเจ็ดต้นก็ห้าสิบบาท อืมน้องลูกกอล์ฟอีกแล้วจ้า เออ มันไม่ค่อยโฟกัสเลยเนาะกล้องเราเนี่ย อืม กลิ่นหอมเยอะนะ นี่ก็เตรียมจะออกตรงนี้อีกนิดนึงนี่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 อืมมาเป็นคู่จ้ะ มาไปก่อนวางก่อน เนี่ยถ้าห่อมาดีอ่ะ หินจะแทบไม่กระเทือนเลย เนี่ยน้องช้าง เงามาก สวยมาก อืม โอเวอร์หน่อยนะ สวยมาก เงาวับเลย อืม ดูหนามสิ ไม่โดนสะกิดเลย เห็นไหม น่าจะเท่าไหร่อะ เจ็ดสิบมั้ง เด้เด้เด้ น้องน่ารักจมจิ๋ม อืม จมจิ๋มจมจิ๋ม วีบูเทียนี้ อันนี้มีอยู่แล้วแต่ก็ ไม่รู้ว่าชอบก็เลย ชอบอะไรที่มันเป็นกอเงี้ย ก็เอาอีกจ้า น่าจะ ห้าสิบบาท ปึ๊บปึ๊บ อืม จริงจริงโอเค หมดแล้ว ในกล่องไม่น่าจะมีอะไรละ ไม่น่าจะมีอะไรแถมมาแล้ว เดี๋ยวไปดูรวมทั้งหมดกี่ต้น โอเค ทั้งหมดก็ หกกระถางจ้ะ รวมทั้งบนตา นะคะ บนตา ไม่โฟกัสตาเนาะ <laughs> คุณตา น้องแมว ก็มีคุณยายอยู่แอบอยู่นี่ <laughs> คุณยายโดนเข็มทิ่มอยู่นี่ มีน้องก๊อตสองกอใหญ่ๆเลยนะ เต็มกระถางเลย แล้วก็น้องถังเงิน น้องรีบูเทีย แล้วก็น้องช้าง สวยๆเลย หกต้น ก็แม่ค้าก็แถมนี่ หิน หินสดมาก เดี๋ยวลองดูว่าเอาไปจัดอะไรได้บ้างเนาะ โอเค อันนี้ อย่างที่บอกนะ เป็นการแกะกล่องนะ จากร้าน นี่เลย ร้านกระ เอ้ย ลอลิงเนาะ ร้านกระบองเพชร จากสมุทรปราการ แต่เรา เอฟ ใน กลุ่มรักแคคตัส น่าจะชื่อน้องเตยนะ เออ น้องเตยเขาจะไลฟ์สดขาย ก็อันนี้เป็นครั้งที่สองจริงๆแล้ว ครั้งแรกได้พวกน้องโลโฟมา น้องส่งเร็วมาก ถ้าส่งเช้านะ ได้เย็นวันนั้นเลย แล้วก็เออ ได้ไวแพ็คดี บริการดี พูดจาน่ารัก ก็เลยมีครั้งที่สองจ้า ใครสนใจก็ลองไปตามดูนะ โอเค ไปแล้วจ้า